พระวัดเดี๋ยวนี้ก็ทำกันจางเสกวัตถุมงคลแล้วไม่สงสารโยม อาจารย์ไปดูบางทีเหรียญหนึ่ง1,000อย่างเงี้ยเหรียญนิดเดียวราคา1,000โอ้โห อาจารย์จะเช่าอาจารย์จะหยิบยังไม่กล้าเช่ายังไม่กล้าหยิบเลย จะเก็บเอาไว้เหรียญนี่มันสวยดีไว้เป็นพุทธศิลป์เก็บไว้ แต่โอ้โหตายห่าและแพงมากหากินกันอะไรขนาดนี้ และบางทีบางอย่างพระไปทำกันเป็นเดรัจฉานวิชาไปอีก ไปปลุกไปเสกไปเทพไปเจ้าไปเทพไปพรหมตรงนั้นตรงนี้ไม่เอาแล้วพุทธเจ้ากูสร้างอะไรที่มันเหนือกว่าพุทธเจ้าไปดีกว่าชนะ เพราะคนหลายคนมันชอบเทพชอบพรหมชอบท้าวเวสชอบพิฆเนศมากกว่าชอบพุทธเจ้าเพราะเข้าใจว่าสิ่งนั้นมันช่วยตัวเราได้ก็เที่ยวไปไหว้กันโอ้โห ไปวัดเลยไม่ได้ไปไหว้เลยไปไหว้พิฆเนศวัดก็สร้างกันที่ผาวายป่วงสร้างกันอุตลุดเลยสร้างเทพสร้างพรหมท้าวเวสสุวรรณมาก็สร้างท้าวเวสสุวรรณพระพิฆเนศมากระแสพระพิฆเนศมาก็สร้างพระพิฆเนศไปดูสิวัดไหนไม่มีของพวกนี้บ้างทั้งที่พระพุทธเจ้าสั่งห้ามว่าอย่าเอาเข้าไป ตำหนักเทพตำหนักทรงเจ้าสร้างเถอะจะไม่ว่าเลยเพราะพวกนั้นเขาเป็นตำหนักทรงเขาสร้างได้เขาสร้างไปเลยเพราะเขาไม่ใช่พระ แต่พระไปเที่ยวสร้างเนี่ยมันไม่ถูกต้องมันน้อมไปเพื่อนอกศาสนาแล้วมันไม่ใช่ในศาสนา ศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาการขอแต่เป็นศาสนาการลงมือทำทำเอาแล้วมันจะได้ไม่ทำแล้วมันจะได้ได้ยังไง ไม่ลงมือทำเมื่อไหร่มันจะได้ไม่ลงมือทำเมื่อไหร่มันจะสำเร็จ ไม่ลงมือทำแล้วเมื่อไหร่จะมีสมบัติเป็นของตัวเองไม่มีหรอกเลิก วันนี้อยู่เยอะอาจารย์ดีใจมากเลยได้สอนได้บอกนะเลิกเนี่ยแล้วเดี๋ยวใกล้เทศกาลตรุษจีนคอยดูนะ หมูเห็ดเป็ดไก่ล้มตายกันอีกมากมายมันตายจากการกินเหรอไม่ใช่ มันตายจากการฆ่าเพื่อการไหว้นี่แหละเพื่อการบูชาเพื่อการสรรเสริญเทพเจ้าพรหมต่างๆที่มนุษย์นี่แหละเป็นคนกำหนด เทพนี้ศักดิ์สิทธิ์พรหมนี้ศักดิ์สิทธิ์เพราะใครอาจารย์ถาม ท้าวเวสสุวรรณนะยกตัวอย่างง่ายๆเขาเพิ่งมามีเหรอท้าวเวสสุวรรณมีมาในพระไตรปิฎกก็แต่ไหนแต่ไรแล้วมีมาเป็นพันๆปีแล้วพระพุทธเจ้าบัญญัติในพระไตรปิฎกมีเขียนน่ะเทพพรหมพระพุทธเจ้ามีเขียนมาตั้งเป็นพันปีแล้วแต่ศักดิ์สิทธิ์ไหมเราไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ มันศักดิ์สิทธิ์ตอนไหนมาศักดิ์สิทธิ์ไม่กี่ปีนี่เองเพราะใครอ่ะก็เพราะคนนี่แหละ ไปกำหนดแบบนั้นไปกำหนดแบบกระแสโซเชียลมาช่วยกันแชร์ช่วยกันบอกช่วยกันแชร์ช่วยกันไปแห่กันไปเฮกันไป วัดดังๆอ่ะแห่กันไปเฮกันไปได้นั่นได้นี่ อาจารย์ถามว่าอาจารย์หนูไปมันขอหวยได้จริงๆนะการงานการเงินหนูดีขึ้นจริงๆอาจารย์ถามว่าทุกคนไหมล่ะ ไปขอหวยได้ทุกคนไหมไปหมื่นคนมันก็ต้องถูกสัก10 20 คนแหละ จริงไหมล่ะไปขอมันก็ต้องมีถูกบ้างตามหลักสถิติตามความเป็นจริงอ่ะหลักสถิติ stat เนี่ยหลักสถิติความเป็นจริง10 คนอ่ะมันก็ต้องได้1 100 คนมันก็ต้องได้10หมื่นคนมันก็ต้องได้20 30 40พันคนแสนคนมันยิ่งไปมากมันก็ต้องมีคนถูก ถูกไหมล่ะ แล้วมันถูกทุกคนไหมล่ะถ้าดีจริงต้องถูกทุกคน เดี๋ยวบางคนมาบอกอีกเอ้าอาจารย์เดี๋ยวว่าแบบมันแล้วแต่บุญกุศลสิเทพเขาก็ต้องช่วยตามบุญตามกุศลของแต่ละคนเอาก็ถ้าในเมื่อบอกว่าช่วยตามบุญตามกุศลของแต่ละคนก็แต่ละคนมันมีบุญมีกุศลของแต่ละคนแล้วก็ไปรอบุญกุศลของตัวเองสิไปทำบุญกุศลของตัวเองมาขอทำไมล่ะก็ไม่ต้องขอเพราะทุกอย่างมันเป็นไปตามบุญกุศลอยู่แล้วนี่ ไม่ขอไปไหว้กันนะมันไปก็ต้องเป็นหมื่นเป็นแสนนะไปก็จะเหยียบกันตายในวัดอ่ะเปิดกัน24 ชั่วโมงยันเช้ายันค่ำอ่ะมันจะไม่มีคนถูกหวยเลยได้ไงเอาไหมล่ะ อาจารย์เปิดบ้านให้ทุกคนเข้ามาแล้วทุกคนช่วยกันเนี่ย400 คนเนี่ยช่วยกันแชร์บอกว่าเดี๋ยวอาจารย์เนี่ยนะบ้านอาจารย์เปิดนะมาบ้านแล้วอาจารย์แล้วถูกหวยช่วยกันบอกคุณคิดว่าคนจะไม่แห่มาหาอาจารย์เหรอแห่มาแล้วจะมีคนถูกจริงไหมมี ก็หลักสถิติอ่ะเดี๋ยวอาจารย์หาคนมาขายเลยลอตเตอรี่หน้าบ้านอาจารย์ลองดูซิมันจะไม่ถูกกันสักคนจะเป็นไปได้ไง คนมาหาอาจารย์มีคนถูกหวยมีหลายคนมาหาอาจารย์แล้วกลับไปมีถูกหวยมี มันถูกทุกคนไหมล่ะ อาจารย์ยังไม่เคยเคลมตัวเองเลยเว้ยอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ว่ะสิ่งที่บ้านอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์มากเลยอาจารย์เก่งว่ะสามารถทำให้คนถูกหวยได้อาจารย์ไม่เคลมหรอกจะเคลมได้ยังไงมันเป็นบุญวาสนาเขาเขาทำของเขามาบังเอิญมาหาอาจารย์ในเวลานี้แล้วบุญวาสนาบุญกุศลเขามันส่งให้เขาช่วงเวลานี้เขาก็ถูกสิเป็นเรื่องของเขาเป็นบุญกุศลเขาจะไปเคลมไม่ได้หรอกเฮ้ยเดี๋ยวคุณถูกเอามาแบ่งอาจารย์บ้าง นี่เอามาแบ่งอาจารย์บ้างอุตส่าห์ถูกจากบ้านอาจารย์ไปเพื่อ เงินเขาเราจะไปเที่ยวขอเงินเขาได้ยังไงมันของเขา เขาถูกหวยของเขาเขาใช้ของเขาเป็นหนี้เป็นสินของเขาหมอดูเนี่ยชอบขอ ถูกหวยรอบให้อาจารย์บ้างนะมาแบ่งอาจารย์บ้างนะขายที่ดินมาแบ่งอาจารย์บ้างนะ ขายตรงนี้ได้ตรงนู้นได้มาแบ่งอาจารย์บ้างนะ เนี่ยอันเนี้ยหมอดูเลวเที่ยวขอ ชาวบ้านเขาไปเรื่อยเนี่ยหมอดูขอทาน นี่อาจารย์กล้าด่ามาอาจารย์บอกว่าอาจารย์หมอก็เป็นหมอดูก็ด่าตัวเองด้วยก็ด่าตัวเองด้วยเดี๋ยวอาจารย์ไม่ทำไง อะไรที่อาจารย์กล้าพูดแสดงว่าอาจารย์ไม่ทำถ้าอาจารย์ไม่กล้าพูดแสดงว่าอาจารย์ทำ แต่อาจารย์กล้าพูดเพราะอาจารย์ไม่ทำไง แล้วอาจารย์ออกเป็นธรรมหมดถูกว่าถูกผิดว่าผิดอาจารย์พูดฟันได้หมดอ่ะ เพราะอาจารย์ไม่ได้ทำอาจารย์ไม่ได้ทำแบบนั้น ใครถูกถูกของตัวเองใครผิดผิดของตัวเองใครไม่ถูกก็เป็นของตัวเองเป็นบุญเป็นกุศลเป็นเวรเป็นกรรมของใครของมัน ไม่เกี่ยวของใครอาจารย์จะไปเอาผลประโยชน์จากตรงนั้นของเขามาได้ยังไงอ่ะมันเป็นเงินของเขามันเป็นเรื่องของเขาสาราทรงราศีนี่เปิดปีนั้นปีนี้ช่วยตรงนั้นตรงไม่มีอ่ะดาวนั้นดาวนี้จะไม่พูดอ่ะพูดทำไม มันไม่ได้เป็นจริงอ่ะดาว7 คน7 คนมาหาอาจารย์7 คนดาวเกิดดาวราศีนี้เดียวกันหมดเลยมันจะเหมือนกันทั้ง7 คนไหมล่ะเกิดราศีเดียวกันมาคนละดวงก็มันทำมาไม่เหมือนกัน มันจะเหมือนกันได้ยังไงมันก็ต้องต่างกัน พ่อแม่คลอดลูกออกมา 4-5 คนเลี้ยงจากคนคนเดียวกัน4 คนไม่ยังไม่เหมือนกันเลยเอาอะไรมาเหมือนก่อน4 คนมันอาจจะเลวคนหนึ่งดีคนหนึ่งอีก2 คนอาจจะตายหาในอนาคตข้างหน้าก็ได้จะรู้ได้ยังไงอ่ะก็เกิดจากคนคนเดียวกันทำไมไม่เหมือนกันนะ พ่อแม่คนเดียวกันเลี้ยงลูก4 คนเลี้ยงเหมือนกันหมดอ่ะทำเหมือนกันดีเหมือนกันให้กินข้าวเหมือนกันกินแบบเดียวกันส่งเรียนโรงเรียนเดียวกัน4 คนนี้แม่งยังได้ไม่เหมือนกันเลยเพราะอะไรเพราะเหตุปัจจัยวิบากกรรมของแต่ละคนมันมาไม่เหมือนกัน แต่ถ้าใครยังอยากไหว้อยู่ก็ไหว้ไปไหว้ได้ก็ไม่ได้ติดอะไรใครอยากไหว้ก็ไหว้ใครไม่อยากไหว้ก็ไม่ต้องไหว้ใครเข้าใจแล้วก็ไม่ต้องไหว้ใครยังไม่เข้าใจก็ไหว้ไปก่อนอาจารย์ไม่ไปหักล้างถึงขนาดนั้นมันเกินไป นะถ้าหักล้างศรัทธาคนเกินไปมันก็เกินไปยังเชื่ออยู่ก็เชื่อไปก่อน ยังทำอยู่ก็ทำไปก่อนศรัทธาเรามีแค่ไหนเราทำไปแค่นั้นค่อยๆทำไปค่อยๆเก็บไปอาจารย์ไม่ไปหักล้างหรอกแต่อาจารย์จะบอกว่าสิ่งที่จริงมันเป็นแบบนี้นะสิ่งที่ถูกต้องมันเป็นแบบนี้นะอันนี้มันเป็นแบบนี้อันนั้นมันเป็นแบบนั้น แล้วคุณก็ไปพิจารณาเอาเองว่าอันไหนมันถูกมันผิดพิจารณาเอาเองอาจารย์ได้แค่ชี้ให้ว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิดส่วนการตัดสินใจเป็นหน้าที่คุณการกระทำเป็นหน้าที่คุณการลงมือกระทำเป็นหน้าที่คุณ อาจารย์บอกให้คุณไปทำบุญถ้าคุณไม่ไปทำก็เป็นเรื่องของคุณแต่ถ้าคุณไปทำมันก็เป็นผลดีกับตัวคุณเอง เท่านั้นเลยง่ายๆนี่แหละหลักการและเหตุผลในศาสนาพุทธว่าเขาสอนอะไรแต่เดี๋ยวนี้คนมันออกมาสอนเรื่องพวกนี้น้อยเพราะหนึ่งอะไร พูดได้ไม่เต็มปากเพราะประโยชน์ตกอยู่กับตัวเองอยู่กล้าไม่กล้าพูดง้างปากออกไม่ได้ไปทำตามแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นชีวิตคุณจะใช้ชีวิตง่ายขึ้นไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองในสิ่งที่มันไม่จำเป็นอย่าไปเสียเงินเสียทองในสิ่งที่มันไม่เกิดประโยชน์ บางคนหนักเข้าไปอีกล่าสุดที่ผ่านมาอาจารย์เจอลูกศิษย์อาจารย์เองก็หลายคนไปไหว้พระราหูเนี่ย ของทุกอย่างต้องดำหมดของทุกอย่างต้องดำหมด นะอย่างอื่นไม่ได้อาจารย์ถามจริงๆนะบางทีอาจารย์ก็สงสารเทวดานพเคราะห์นะ พระพุทธพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารนะ พระอะไรก็แล้วแต่พระราหูพระเกศพระอะไรเนี่ยพระพฤหัสบดีพระศุกร์พระเสาร์เนี่ย เอาจริงบางทีอาจารย์ก็สงสารเทวดาพวกนี้นะเพราะอะไรรู้ไหม พระจันทร์สีเหลืองต้องถวายของที่มีสีเหลือง อาจารย์ถามคุณนะถ้าวันหนึ่งคุณเป็นพระจันทร์น่ะ แล้วพระจันทร์มันถูกกำหนดด้วยสีเหลืองอ่ะแล้วทุกอย่างคุณแม่งเป็นสีเหลืองหมดอ่ะคุณจะโอเคป่าวะ เอาชีวิตคุณอ่ะใส่เสื้อผ้าสีเหลืองทุกวันคุณชอบไหมใส่แม้แต่สีเหลืองอย่างเดียวเลยพระราหูก็ใส่สีดำอย่างเดียวไม่ใส่สีอื่นเลยของก็ต้องกินของกินก็เป็นสีดำแล้วของกินสีดำมันจะมีสักกี่อย่างวะจะถามจริง ของเขาไหว้ก็ต้องของดำทั้งหมดไอ้ห่าเอ้ยบางทีกูก็ต้องนั่งคิดเหมือนกันว่ากูชอบประวัติสีดำเนี่ยบางทีก็ตกใจเหมือนกันนะ ใครเป็นคนกำหนดอาจารย์ถามจริงก็หมอดูแม่งกำหนดว่าราหูเป็นสีถูกกำหนดด้วยสีดำดังนั้นต้องสีดำหมดคนเกิดวันจันทร์ทุกอย่างต้องเป็นสีเหลืองกระเป๋าสีเหลืองเสื้อสีเหลืองกางเกงสีเหลืองรองเท้าสีเหลืองผมย้อมด้วยสีเหลือง ทุกอย่างแม่งสีเหลืองหมดเราชอบไหมอาจจะถามจริงอ่ะก่อนไปยัดเยียดให้เทพเทมก่อนไปยัดเยียดให้เทพให้พรหมให้เทวดาว่าเขาต้องไหว้ด้วยสีนั้นสีนี้อ่ะอาจารย์เลือกให้คุณก่อนอ่ะคุณไปทำตัวเองให้เป็นสีดำให้หมดก่อนแล้วตัวนี่ทาสีดำด้วยนะบางทีไก่แม่งไม่มีไก่ดำอ่ะ จะไปเอาจากไหนว่าไก่ดำเอามาหน้าสีไปทาไก่อีกเอาขี้เถ้าขี้ถ่านไปทาไก่เพื่อให้ไก่ไปเป็นสีดำ ทาไปอ่ะทาตัวเองด้วยนะ ทาตัวเองด้วยถ้าบอกว่าไหว้ราหูแล้วดีทาเลย ทาตัวเองให้ได้ ไม่ชอบไปฟังที่อื่น ถ้ารู้สึกว่าอันนี้มันไม่ถูกต้องมันไม่ใช่ไปฟังที่อื่นไม่ต้องมาฟังอาจารย์ไม่ต้องมาเบียดเบียนกันนะ บางคนน่ะรู้อยู่แก่ใจว่ามันผิดอ่ะแต่ฟังไม่ได้นะไม่ถูกใจตัวเองก็ออกไป ผิดว่าผิดถูกว่าถูกพระไตรปิฎกมีให้กลางอยู่นะมีกลางเปิดออกมาสิหัดอ่านหนังสือหาตั้งเยอะตั้งแยะไม่เคยอ่านอ่ะเปิดอ่านสิความรู้มีอ่ะเปิดอ่านใส่หัวตัวเองบ้าง เราจะได้รู้ว่าอะไรมันจริงไม่จริงหัดฟังบ้างในสิ่งที่มันถูกอ่ะไม่ใช่เราเลือกเอาแต่เฉพาะที่เราชอบ กูชอบอันนี้กูฟังกูไม่ชอบอันนี้กูไม่ฟัง อันนี้ผิดแต่กูชอบกูไม่สนใจกูจะฟังอันนี้ถูกแต่กูไม่ชอบกูไม่สนใจ กูไม่ฟัง ถูกว่าถูกผิดว่าผิดหากมีสติปัญญาบ้างไม่ใช่กูไม่ชอบอย่างเดียวกูไม่ฟังถูกไม่ถูกกูไม่รู้อ่ะ ผิดกูก็จะฟังผิดกูก็จะชอบเขาบอกว่าผิดก็ยังชอบอยู่อย่างนั้นอ่ะ บอกว่าผิดบอกว่าไม่ใช่ก็ยังเชื่ออยู่อย่างนั้นอ่ะ